I've lost all ambition for worldly acclaim.
ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะมาทำแซลมอนย่าง เมนูง่ายๆ แล้วก็ ลดน้ำหนักได้ดีค่ะ เป็นเมนู healthy และไม่อ้วนนะ อันนี้เรากำลัง grill ผักทุกอย่างแบบง่ายๆนะ ย่างเราใส่แค่ สิ่งนี้ค่ะ พริกไทย แล้วก็ grill นาง ให้หอมๆ พยายามไม่ปรุงเยอะ แล้วเราค่อย ย่างแซลมอนกัน เดี๋ยวรอนางสุกกันนะ แซลมอนสดมากทุกคน อุ้ยอยากทานสดๆ แต่ไม่ดีกว่า กระทะเล็กๆของ ย่างไม่นานค่ะ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบถ้าใครชอบสุกๆก็ตามใจ แต่นี่ชอบแซลมอนแบบ ย่างไม่นาน พริกไทย หอม เรียบร้อยค่ะทุกคนเมนูลดน้ำหนักอีกหนึ่งเมนูให้เราทานนะคะ ก็คือแซลมอนย่างนะคะ คือไม่ใช้น้ำมันเลยนะ ใช้กระทะเชฟรอน ก็จะมีพวกหอมย่าง แครอทย่าง มะเขือเทศย่างนะคะ สิ่งที่เราใส่เพิ่มให้มีรสก็คือแค่พริกไทยค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยและ healthy และหุ่นดีด้วยนะ เนี่ยค่ะ ย่างเนี่ยแล้วแต่ชอบนะ ถ้าใครชอบแบบย่างแบบสุกๆก็ตามใจเลย แต่เราชอบแบบว่า ให้มันดูแบบว่า จุยซี่นิดนึง พยายามเลือกแซลมอนสดๆนะคะ เนื้อเด้งๆ Enjoy for it ค่ะ ดูสิ ความจุยซี่นั้น ว้าว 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 ชอบอย่างเงี้ย ใครจะทานกับซอสก็ได้นะคะ แต่นี่ไม่ทานค่ะ คือลดก็คือลดจริงจัง บางทีซอสก็เหมือนมีโซเดียมอะ โอ้ ห้ากิโลแล้วค่ะ จิ๊บจิ๊บเหรอ เหนื่อยมาก วิ่งได้หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านะคะ สิบเอ็ดกิโล ปวดเท้ามาก